โอ้ยข้ามแล้ว
ครับ
หนาวอีก นี่
เสียง ครับเอาใหม่นะครับเที่ยวนี้ไม่พลาดนะครับมีไกด์นะครับ ให้ไกด์พาไปนะครับไม่อย่างนั้นหลงทางนะครับเมื่อกี้เราเลี้ยวขวานะครับทีนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
ถ้าเลี้ยวซ้ายตอนแรกนะที่เราเนาะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับไปเลี้ยวขวาอีก
ครับอันนี้ถนน นะครับ ทางที่เราจะไปตกปลานะครับ ตกปลา บรรยากาศตกปลานะครับ สมัยนี้หาไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยมีนะครับว่าคนไปซีดเบ็ด ซีดปลาซีดจังไหน นะครับไปเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้าน นะครับ นี่ไกด์นะครับผู้ช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อย นะครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะครับ
โลเรา ไม่
บรรยากาศนะครับก็ อากาศเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว ครับเข้าหน้าหนาวแล้ว ครับ ใส่เวลาบ่โดดนะครับในการที่เราจะเดินทาง ไปซิปา โอ้
อายุมันยังกัน
เนี่ยเหรอ
เออเออมันเป็นสามล้อนะ
อยู่ครับ ถ้าเป็นตะเล้งนี่ค่อยได้
แต่มอเตอร์ไซค์นี่เจ็ด
ตายหมดเลย
บอกถ้าเป็นซาเล้งมันกันนี่ก็เต็มเลยที่
เออ
นี่ไง ลงพอ
โอ้
เข้าไป
ไม่
โอ
เราไม่มี
้ สุดยอดเลยนะครับ เออ เมื่อกี้นี่
ครับ
สวนยางนะอันก็แม่น
เราคือคนรวย
ขี้ยาง
เราไม่เหม็น
กินยังหลงรวยนะครับเพราะว่ากล้อง
โคตรเหม็น
ถ่ายเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายกินไปด้วยนะครับถ้าถ่ายกินไปด้วยนี่ ท่านผู้ชมป่านนี้หากแตกหากแตนไปแล้วนะครับครับ นะครับก็ร้านมันนะครับเอ้ยบ่แม่นร้านยางร้านมัน
เราอาจได้คนเรา
ร้านมันร้านยาง
เนี่ยสอนไม่จอยขึ้นไง ไม่ค่ะ
ข้างหน้าพุ่น
เรื่องของผู้ใหญ่
ตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียวอันนี้ปิดฟ้าก่อน
ตรง
โหลกัน
แล้วแยกกันไปคนละ
ก็หมดอะ
ทางไปว่าไปของมัน แยกกัน
อ๋อ
นี่เลย
โอ้โอ้
แล้วว่ารถผมมาบ่ได้ว่าซั่น
เนี่ยเหรอที่ตก
แม่
ถ้าว่าส่ำนี้โอ้มาได้สบาย แต่ว่าบ่แน่อาจจะมีลมมีหยังนี่
นี่ก็จะง่าย โอ้ทาง
เออทาง
ราคาช่วงคนเร่ง
แทงที่ไม้ที่ลง
2-3 มื้อนี่นะ
ทางหลัง
ตัวนี้ก็จะเป็นสวนยางนะครับสวนยางถ้ารู้สวนยางถึงจะเป็นไร่นานะครับถึงจะเป็นไร่นา นะครับ จะเป็นไร่นานะครับไปเบิ่งว่า มื้อนี้สิมีปลาบ่หรือทีมงานนะครับทีมงานไปแล้วเนี่ย ทีมงานไปแล้วนะครับเบิ่งว่าสิมี ปลาบ่เขาซีดปลาได้หลายปานใดนะครับ ซึ่งปัจจุบันซุมเฮานี่บ่เห็นแล้วครับปลาเข็งปลา
ลงทำแบบ ตัว
หยังฮะปลาเข็งปลาหยัง ปลาขาวเนาะปลากระแยงปลาหยังนี่ปลารสจังซี่นะครับ เดินทางกัน ถนนหนทางก็ประมาณนี้แหละครับนะครับไปให้ไปหน้านะครับบ่ได้ว่าบ้านนอกนี่ครับเพราะว่าทางไปหน้าครับ เป็นทางลูกรังนะครับ โอเคนะครับ ปกติคันเฮาเลี้ยวซ้ายเฮาสิไปสวนป่าเวทนะครับแต่ว่าเฮาบ่เลี้ยวนะครับเฮาไปเส้นนี้ แม่นบ่เมื่อกี้มันสวนป่าเวทบ่
กายแล้วเนี่ย
ไกลมาแล้วเนาะอ๋อ
เลยแล้ว ป่าโอ้
โอ้จื้อบ่ได้นี่ว่าเราว่าถ้าผมเอารถเก๋งมาผมสิมาบ่ได้
แน่นอน
แม่นบ่
โอ้ย
ได้อยู่แต่ว่ามันจะยืนแล้วดีดกว่ารถนี่
นี่ โอ้หนทางบ่ธรรมดา นะครับเปิดบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนานะครับทุกคนโอ้
แต่ก่อน
สวยงามอลามตา
ไม่เละป่านนี้เนี่ย
นะครับ
แต่ว่ามันมาได้
รถหลายเนาะ
ต้องทาง ทางมา
ไปเส้นพุ่นละเมื่อกี้นี่
เป็นก็ได้
แล้วเพิ่นว่าบ่ฮู้จักทางก็เลย
มันมา ครับ
บ่ให้ไปครับบ่
ไปทางที่ทั่วทางนี้มันเละแหง
แล้วทำไมไม่ไปทางหนูอะ
แล้วนึกว่ามันจะไม่ได้ป่านนี้ก็เคย ตอนมามันไม่ได้ป่านนี้
นะครับ
ใส่พ่นเล้งกันท่วมมันเอา
เลย นะครับโอ้สวยงามมากเลยครับนะครับบรรยากาศนะครับผมให้เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางนะ
ตกตามขึ้น
ครับข้างล่างจะเป็นป่าอย่างนะครับแต่ว่า ตีนถนนก็จะเป็นนี่ครับ ป่าเขาอยู่ครับเขาปีนี้
ต้องกลับ
สีงามครับเพราะว่าเขาเขียว
ทาง มันก็ทางดีกว่า
ขากลับคุณเนาะ
นี่บ่ได้ทางเล็ก
นะครับเบิ่งถนนกันได้ถนนโอ้บ่อยากให้เบิ่งเลย นะครับ คลิปชิวๆเนาะคลิปชิวๆเอา
โอ้ย
นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปตกปลานะครับ ถ้ามาเองลงปลาแล้วครับปลานี้ นะครับ
กลับแล้ว ยังไงก็ต้องกลับแล้วไปต่อ
เดี๋ยวพาบ่
ไปต่อเราก็ไปไม่ได้ เรา
มันเป็นทางลัดไปหนองกระต่ายเห็นบ่ลัดได้เห็นบ่เส้นนี้
ได้ ไปนี่ตรงออก
อ๋อ
ส่วนตั้งเวียนคนละนี่ ทำ
สวนสร้างเวียดบ่นะ
ตรงไป
เหมือนชาวบ้าน
นี่แดดลมลมตกนะครับโอ้งามงามบรรยากาศนะครับมีเนิน
จับมือ
มันกับบ่เชิงว่าเป็นเขาครับมันเป็นเนิน เป็นเนินนะครับ การดำรงชีวิตก็ยังคือเก่าอยู่ สวนยาง
เพียงนายก
อ๋อนายกสมิธมานี่
เห็นรถ งาน
ว่าสิทธิ์อยู่คลองตัวคลองใดก็สิว่าเป็นคลองนี่ เพิ่นอยู่เพิ่นวะแม่นวะ แม่นวะ แม่นเพิ่นอยู่วะ
แม่นละ แม่
ไปเส้นไหน
ผู้ ครับ
อ๋อเพิ่น
ไปเขาวันนี้ทางหัน
อ่ะปิดทางปิดทาง
อ๋อนั่น คน
ขับรถ
โอ้ตรงนี้เป็นแบบ
นะครับเป้าหมายเฮาหมดนะครับ
ต้องมันมีห้อง
อยู่ไกลๆพุ่น
เอาแล้วเรามาตรงนี้ทำไม
ลงอยู่ เอาครับคนว่าอยู่สะพานนี้
เป้าหมายเฮาอยู่พุ่น อ้าว <coughs> เข้าสวนนายกเลยบ่ อันนี้บ่รถเรา เด้แล้วก็ไปเส้นนี้แล้วเข้าเส้นนี้นี่ เออ เข้าเส้นนี้เลย ครับ สำหรับทริปนี้ก็ถือว่า เป็นทริปแรกนะครับทริปแรกในการ
เพราะว่าไม่อยาก
ไปซีเบ็ด
แต่มีคนพาไป
เบิ่งภาพเห็นว่าชัดเลยสีมาข้างหน้ากันเห็นว่า ภาพนี้ชัดข้างหน้าชัดหลักเลย ครับถึงแล้วนะครับ จุดหมายปลายทางก้มหัวนะครับก้มหัวก้มหัว ก้มหัว
เนี่ย ญาติเราอียิ่งขึ้นอยู่
ก้มหัวก้มหัว
ก็
โอ้ย เฮาก็ไปจอดเถียงหน้า นายกแล้วเฮาก็บ่เอารถลงมาแล้ว
เอาแล้วเราต้องไม่โดน
เนี่ย รถเฮาลงมานี่ บ่ลงมานะ
ยังไงพี่เมชา
โอ้มันไปไว้แต่ตอนนี้มันไปได้เลยฮะขึ้นได้อย่างมันขาด
ขาดบ่
ขาด
มา
ถึงแล้ว
แวะกันแวะกันเดี๋ยวค่อยเมื่อกันเมื่อก็ค่อยเอารถเมื่อ ไปถือมาถือลงมา
ขี่รถลงไปได้ดิ
เห็นบ่อ๋อยังเอายังเอามานี่ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนานะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับบรรยากาศนะครับในการซิดเบ็ดนะครับ ภาษาบ้านเฮาก็คือซิดเบ็ด หรือตกปลานะครับ ตกปลาแบบธรรมชาตินี่ครับใส่คันเบ็ดแบบ ไม่ไผ่บ่แม่นเบ็ดฝรั่งเบ็ดหยังนี่ใส่นะครับ คลิป
มือเด็กค่อยบ้างเขาสิตัดทิมแล้วเงียบอัน
นี้สนับสนุนโดยนะครับ เพิ่มสินโมบายโอ้บ่แม่นเพิ่มสินโฟโต้นะครับ นะครับ อันนี้สำหรับทีมงานที่มาล่วงหน้าก่อน
อยากได้แบบนี้แหละ
ได้ไหมน้อง ได้ไหมได้เยอะไหม แก่งหนึ่งครับ
เตรียมคู่
สวัสดีครับเมียผู้ใหญ่บ้านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเมาหรือยังครับ <laughs> ได้ที่หรือยัง นะครับมาดูกันนะครับโอ้นี่ขั้นเบ็ดนะจัดการ นะครับนี่ทีมงานมาซิดลงนะ
ก็บ่ได้ให้เนาะ ไปได้พินิจไว้ได้ปลาจะ
นั่น
สวัสดีค่ะ
นะ
มากมายเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเหยื่อนะครับเหยื่อหรือเหยื่อนะครับขี้ไก่เดียนนะครับขี้ไก่เดียน
ห่วยห่วยห่วยไข่มดแดงค่ะไข่มดแดง
อ๋อใช้ไข่มดแดงว่ะเดี๋ยวบอกสูตรอีก นะครับปลาเค็งน้อยนี่แซ่บขนาดนี้ครับได้ข้าวหมกอูก็ได้
แบบนี้
นี่ถือไป
เอาเหยื่อน้ำ ดูหุ่นนะพี่หุ่นนะพี่
ไปกับพี่
อันนี้คาดเหรอ
อันนี้เซียนใหญ่ของเราครับ
พี่กระเดือน
ช่างเวทนะครับ ช่างเวทนะครับ
ไปแล้ว
เพิ่มสินโฟโต้นะครับ ดูวิธีการตกเบ็ดนะครับ
ไปแล้ว เบ็ดลาแล้ว
นี่ ถ่ายแบบ cinema ครับ ลองดูนะครับ ถ่าย cinema อันนี้ คือเขาไม่ได้หันดูกล้องดูเลนส์อันนี้นี่หันพอหันดูเลนปั๊บจะเป็น
มันจะ
เมจิเดินมา
จับหน้าทันที
เมจิเดินมา
จับหน้าทันที
น้องมาตีปลาตัวนี้
พอจับมาปั๊บเดี๋ยวนะเห็นไหมเป็นหน้าชัดหลังเบลอ
หน้าชัดหลังเบลอมันจะซูมอัตโนมัติ
นี่ นี่เห็นไหมหน้าชัดหลังเบลอพอเดี๋ยวนี้พอเมจิหันหน้าออกไป หันออกไปหันนี้หันนี้
จับคนอื่น
จับคนอื่น จับไหม
จับคนต่อ
จะจับไปหน้า
มันจะจับคนต่อไป
โหมดใหม่นี่ครับเอามาแล้วมาแล้วปลาตอดแล้ว เบิ่งปอมเบิ่งปอม
ไปแล้ว
จำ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 แล้วนะครับปลาน้อย แต่ว่าแซ่บดินะครับ การซิดปลานี่บ่ได้กะว่ามาซิดให้ได้ปลาแม่นบ่
งานมามวนพักผ่อน
เห็นบ่ มาซิดเพื่อความสุขทางใจเนาะ
มาเพื่อผ่อนคลาย
มาเพื่อผ่อนคลาย
มาเพื่อผ่อนคลายเฮ็ดงานเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นแล้ว
เมจิเอาเครื่องดื่มมาให้ป้านิดแล้ว คนถูกหวยนะครับ คนถูกหวย 2021 72 เป็นยังไงครับ 72 ได้ไหมจิตฮะนะครับ ปลาตัวใหญ่มากเลยครับ อันนี้เมียเพิ่มสินนะครับ เจ๊จอยเรานะครับ ปลาคาบคล้องหมดเลย สุดยอด กล้องชัดมาก
ปลาเข็งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาเข็งหน่อยเนาะเอามก คือว่าไปวลีตนมันบ่
ไม่ไม่
โอ้ยังชัดนะ
นี่ได้เยอะเลยนี่
โอ้
ดู
ได้เยอะแบบ
สุดยอด สุดยอด ปลายังนี่ปลาขาวปลาขาวใหญ่วะหรือปลายัง
ปลาหมอปลาหมอ
ไม่ปลาขาวนี่ไหม
ปลาแยง
เออ
ปลาซิวอ้าว
นะที่เราเห็นไงจะเป็นปลานี่ปลาเข็งปลาขาวเนาะปลาขาวใหญ่เนาะปลากระแยงแล้วก็ปลายังวะปลากระดีไหมปลากระดีปลากระเดิดเนาะ
อืม
กระดีปลากระเดิด
ปลากระดีไม่มีหรอกมันไม่กินกินแต่ปลาหมอ
บ่โอ้พุ่นน่ะจอมจำจอมแจมนะพุ่นน่ะเห็นบ่ปั๊มอุ้ยมันยังไม่ดึงเลยปลาอันปนิด
มันตาลาย
สรุปถูกไหมเนี่ย72เนี่ย
ยังไม่รู้
เอ้า
น่าจะถูก
ลอตเตอรี่หรือเออเดี๋ยวเดี๋ยวเซนเซอร์กันเซนเซอร์ถ่ายคลิปวิดีโอ เดี๋ยวพี่น้องสิไปหาอยู่บ้าน <laughs> ดาบุ๋มดาบุ๋มโพสต์ก่อนเลขออก เลขออกปั๊บซื้อสัตว์ลบโพสต์ออกเลย <laughs> อันพญานาคเป็นนะ
มันไม่กินหรอก มันไม่เข้าหรอก
สิว่าหยังข่อยพี่แห้งเต็กนี่คำว่าเลขออกเนาะใครสิไปสนใจมันเนาะเครียดว่ามาแล้วเครียด
ได้ปะหมานปะ
เป็นมาขี่รถแล้วงาน
ไม่หมานไหม
ได้อยู่ได้กับบ่ได้หลาย
ได้จะได้
แม่เอาเหยื่อให้พี่มาให้หน่อย
เครียดเครียดเลย
ว่าไม่
อย่าปากแห้งครับอย่าปากแห้งคันปากแห้งมันสิบ่ได้ปลาครับพี่น้องถ่ายจักครึ่งชั่วโมงก็ว่าเอาไปตัดต่อผู้เด้ไปพุ่นไปเสิร์นพุ่น
หมดแล้ว
เอาก็เหมือนไว้เลย
นี่อันนี้เนาะ
ปลาปากมันกว้างมัน
น้องเอาเหยื่อมดแดงมาหน่อย
บักกะนิ่งไปใส่คือบ่แม่นำวะ
ว่าพันทิศเล่นเลย
เออ <laughs> ใส่ของเจ้านะ
มาเจ้าตู
เอาละแก้ละไปไหมไปแก้ไหม
เอาไป
มีน้ำแก้ปะ
มีอยู่ว่ะเด้
แก้อยู่ใส่บอกว่าผมเข้าพรรษาอยู่อันนี้สำหรับสร้างนะครับสร้างจีเอาเหยื่อเอาเหยื่อเอาเหยื่อมาให้ป้านะครับนี่บรรยากาศ สวยงามนะครับตรงไหนตรงนั้นคล้องนิดหน่อยซ้ำนี่แหละ
เบ็ด
ฮะ
อยากได้ไม้แบบนี้
ไม่มีลูกไม่มีไป ไปนั่งดู มันมีไหมล่ะ ถ้ามีก็เอาลงมาเออมีก็เอามาตก
เอานะแม่
เอ้ย <laughs> โอ้ยกลับมาเสียงดังยังสีมันบ่กินหรอกปลาเงียบๆ <laughs> ได้แล้วครับ ช่างเวทครับมาดูครับปลานะครับปลาที่ได้นะครับ ความสุขทางใจเด้อเอออย่าไปซีเรียสนะครับปลาตัวน้อยตัวใหญ่บ่ได้สนใจครับบ่ได้ใส่ใจ
ความสุข
เอาแม่ช่างไหนแก้ไหม
เพื่อผ่อนคลาย
โอ้มีหน่อไม้อ่ะไม่มีปลา
เอาโอ้บักหอยบัดนี้มาแต่กะเลยนี่โอ้นี่เมนูอาหารแรงเฮาเจอแล้วเอาขนมมานั่งกิน
อันนั้นก็มี
แม่ไม่ใส่เออ
แต่ไม่มีคนใช้
เอาขึ้นได้ไหม
ซิดจังหวะมันซิดบ่เบิดโกมันบ่
สิบ่ได้จังหวะอันบ่กระตุกจังหวะบ่กระตก
มันรูด
พอจมปั๊บดึงปึ๊ดเลยนะมาให้ไอซิดด้วยเบิ่งว่า
ต่ออีกแล้วของ
มีอันไหนที่หนูทำได้ไม่มีเลย
ซีดเอาซีดเอาวันนี้จะมันไปใส่เบิ้ลมันกินเบียร์แล้วเราไม่ได้ปลาวันนี้
ได้กินเบียร์บ่หัวสักลงก่อนหัวสักลงเราค่อยดึงเลย
มันเอาไปจนเรียบยังไม่ได้เดี๋ยว
อยากได้
มันบดซักจะเฮือนโอ้ยโอ้น้ำเลือกขนาดนี้
พูนฟังพุ่นโอ้ข้ามไปเลยนี่ น้องๆไปฝั่งนู้นไป
อันตรงอันนั้นไม่มีใครเอาเลย
อะไร เออ
ปลาตัวเดียวน้ำเยดาน่ะ
ปวดนี่นะตัวกินเรือเบิดจริง
ปลาตัวเดียว
มาผมจีเอาถือ ผมจีลองซิดเบ็ดให้เบิ่งมัน
ไม่
มา
เอาวางไว้
เอาเบ็ดไปใส่
เอาวางลง
เอาลังนึงอะ
นี่อ่ะผมสิลองซิดให้เบิ่งนะครับ เอาดวงเบ็ดเอามีอยู่
ได้แล้ว
น้องอันนี้น้องสาวนะครับน้องสาว
น้องสาว
น้องสาวเฮียเม็ดนะครับเฮียเม็ดโอ้โหแจ่มเลย เม็ดครับ
อ้อย
นี่ดู
ตกน้
หน้าชัดหลังเบอร์
สวยมาก
นี่ดาหันมาให้ดา อ่ะ อันนี้วะเห็นปะเบอร์
ยายโอบอกอย่าไหลคิ้วยายโอ
โอ้ถ่ายปุ๊บได้ปั๊บครับมาแล้วครับมาแล้ว อันนี้คุณนายครับคุณนายเกี่ยวถึงตาโตใหญ่พร้อมครับนี่โซ่เลยครับโซ่เลย นี่แจมครับปลาเข็งใหญ่ครับปลาเข็งใหญ่
ปลากำลังกินเบ็ดเลยกำลังห้องมันหนีไปเลย
อันห้องดีใจเนาะ
พอดีเยอะมันคือตา
ปลาไปก็เริ่มเมิดมาจัน มาพี่น้องผมสิ พาสิทธิ์ให้เบิ่งได้ป่ะนี่เอาปลดเอาระบอละ ปลดละใส่ใหญ่นะ
เอาขึ้นมาเดินไป
เดี๋ยวผมจะพาไปซิด
ตลอด
อันนี้ได้ใส่นี่นะ ใส่นี่ ไข่มดแดงเนาะไข่มดแดงถ้าเป็นหน่วยใหญ่มันก็สิคักเนาะ
โอ้ยมันยามใหญ่
เอาหน่วยมันหน่วยหนึงเลยใส่จังซี่นะเดี๋ยวผมจะไปซิดปุ่นนะปุ่นนะ นะผมจะไปซิดปุ่นนะถ่ายอยู่เบิด
ใส่ไม่กันนะช่วยเหรอ หมดแล้วมัน
บ่มันจำกินมันจำกิน
สองเทื่อเลย
เออมันจำกิน เปลี่ยนอันไหม
แล้วบัดนี้
โอเคนี่นะเอานี่นะเดี๋ยวผมไปฟังพี่ได้ เสยนายจัดการไหมเครื่องดื่มนะ หายังจัดเลย เหงื่อคนบ่ ฮะโอ้มาเนี่ยครับมาเอาอีกแล้วครับได้แล้วว่าซั่น นะ เม็ดอัน เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับนาดาได้ เป็นหน้าปกเป็นหน้าปกคลิปแรก
จับปลาน
โอ้นี่ปลาน้ำไหล น้ำไหล เขาอันนี้ที่นายกนะครับนายก
กูที่นี่จ้างนี่นะกูย่านเบ็ดลูกตา
<laughs> ที่นายกโอ้เขาง่ามขนาดเลยเขานายกแม่นว่าแม่นหน้านายกป่ะนี่ได้นี่ โอ้คักเนาะ
เกือบได้
นี่ผมสิซิดนี่ได้ป่ะนี่ ซิดหมุงไหนวะ
ไปบ่ได้นะ
เอานี่วะเออโอเค นะ เอานี่เนาะเองมาทั้งซิดเบ็ดทั้ง
กูนี่ก็ได้ได้
<laughs> ไอ้ได้มายกเอายกเอา
ไม่เบ็ดขั้นหนึ่งไปไหนกัน
ไม่เอาจะไปตกทำไมตกไม่เป็นนะ
ตามคันพอดี
เป็น
หมดแล้ว ไปตกกับพี่เม็ดไหม
จะหน่อยที่ได้เข้าโรงหมอได้
เออสิซีใจตาเจ้าของ
นี่ก่อน
นั่งเบิ่งนี่แหละนั่งเบิ่งนะครับ
นั่งเบิ่งไม่ได้
ติดนึกตากูตาย
ก็อยากทำ
นี่
โอ้ยมันเศร้ากินแล้วว่าเบนเฮามันกินแต่เบนยาดา
จำนะครับ เบิ่งได้ครับบัดนี้ เบิ่งฝีมือผมนะครับสิเป็นไรใดนะครับ
บ่ได้ครับ
ได้อีกแล้วตัวนึงได้อีกแล้วคนได้อีกแล้วนะครับ
อย่าเสียงดังนะจีนะอยู่เฉยๆนะเขามาจิกเบ็ดนะเขาไม่ได้ให้มานะ
อ่ะก็หนูไม่มีอะไร
อย่าเสียงดัง
กินขนมไป หาขนมนั่งกินไป
ใจแม่พูดนะเวลา
ไม่หนูไม่อยากกินหนูไม่หิว
ไม่เกี่ยวนั่งดู ห้ามพูด
เอารู้อันเอาสิไปใกล้เพื่อนได้คิดแห้งบ่ได้มันตา
เอายานบ่ได้เนาะ
คือมีดเถอะล่ะของผมจำลงไปก็ว่ากระดกกระดิก
คุณเอาไปทางเวทมันน่ะ
ห้ามปลาเวทเนาะ
ฟังมันวนอยู่
เออโอเค
เอาไปกิ้มานะแม่เนี่ยเบ็ดนะแม่ละเมอไอ้เข้า
เออ ไปจีไปเอา
มาตกนี่เลยปลาของคุณงอมแล้วนี่
มันเบ็ดก็สี่ด่าง
ฮะ
มันเบ็ดที่
ผมสีซีดบางนี้เด้อผมสีซีดตรงนี้ครับเบิ่งได้ครับได้พี่น้อง
โอ้ย
นั่นนะครับ
ปลาไปกินกันหมดปุ่นปลามันไปบ่เลย
อันนี้เป็นคลองน้อยๆคลองน้ำนี่แหละ
ปลาเค็งบ่ลงหั่นเนาะ
ครับ
ไปดูไปชอบบ่ไปกิน
ตะลึง
เอาเสลงเมื่อก่อนเลยได้อเอาไปนั่งรถ
ตอนนี้บ่เหมือละ
ไปต้มหอยก้อยห้าปะมันจะหน่วยงามหอยหน่อยจีนะ
ไปแก้วอีกก็ได้
ไม่คือมีดเถอะล่ะ
ไปไหม
ไปป้อมลงไป มันตามหมดบ่ มันสูงหมดบ่ปะสูงหมดบ่ปรับบ่ต้องปรับบ่ปรับเบ็ดปรับหยังบ่ <coughs> ป้อมมันหน่อยเพิ่นเดี๋ยว
ก็เลยบ่เข่งนะ
จะดึงนี่เลย
อันนี้ช่วงระยะอันเขาเอิ้นป้อมเนาะป้อมกับเหยื่อนี่มันนั่นโพดนะครับ ผมสิทำการนะครับดึงให้มันสูงกันนะครับ
ต่อยอยู่นั่นแหละมันจะดึง
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแป๊บนึง
อยู่นั่นแหละมันต้องดึง
เจ้าก็ตั้งกล้องไว้ก็เจ้าก็จับ
บ่กล้องมันสิล่ม
ไหนนะ
จีมันจับกล้องให้พ่อไหมไปใส่ละไปซีดป่าแล้ว
เอ้ยมันลงมุกฝนตกเด้
ย้าย
มาลุ้นกันนะครับ ว่าสิซิดได้บ่นะครับว่าเสียงดังครับปลาตื้น
บ่ได้ อันระวังก็ไปใต้ไม้เลยได้เห็นเอาบ่ได้ได้เบ็ดนั่น
โอ้คนในตัวใหญ่แล้วซั่น ครับคนตัวใหญ่ละ
ไปก็เลยอยู่มองเดียวนะแต่ว่า
ปลากินอยู่แต่มองเดียว ถ้าเราจะต้มหอยฮะ ได้แล้วหนึ่งตัว
มองไม่
โอ้หยุด หยุดแล้วบ่เอาดอกปลาจะเงง เกี่ยวอย่างนั้นมันป้ามือกูบ่เนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
วิถีชีวิตนะครับของ
ได้แล้วนะคะ
ไทบ้าน
มันนาดามันแย่งซีนปะนี้เออไม่อ๋อ
เนี่ยนะครับ
ไม่อ๋อนั่งอยู่นั่นตั้งนานไม่ได้
โอ้ยไปนั่งใกล้ได้ที่ปลาเป็นตาย่านมัน
เบิ่งเบ็ดผมดูครับมันสิติดบ่ติดเด้อนี่เขียวๆนี่เขียวๆนี่นะครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับ ได้อีกแล้วฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งพ้นได้อีกแล้วนะครับ
มาไหมมาไหม เออไปทำไม
เพิ่นห่วงไปทายแล้วเฮ้ย โอ้ตกใจ ตกใจตกใจ
เย้ ได้ปลาแล้ว เย้ได้ปลาแล้ว
มิจีไปเอาปลากับป้าเลยไปเอาปลากับป้าย่อเลยลูก เอาถังเร็ว อ่ะมาเบิ่งนะครับเด้อผมสิเอามองนี่แหละ ปลาหลายๆนี่
ก็เอาใช้อะไรล่ะ โอ้ มดแดงเนี่ยนะ นกเปลี่ยนดิ มันกินมดแดง นกเปลี่ยนได้ดิดึงออกเลย
ลูกสู้ก็แดงวะ
เดี๋ยวหน้าน่ะ
ไม่หมด ไม่จับเลย
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ตรงนี้
ได้แต่ใบไม้
ต่ออย่างนี้ต่ออย่างนี้ เหยื่อเก่าหรือเหยื่อใหม่
ครับ ย้ายอยู่สามหมายแล้วครับ ยังบ่ได้อยู่
ไม่กินไส้เดือน
ผู้ใดโทรมา
พ่อ
ตา
ตาโทรมาถามว่าหมานบ่ 38 เต็มๆ แล้วเจ้าโพดนี่ 38 <laughs> ได้จ้ะ ได้เท่าใด 500 คูณบ่
ทำได้ปัญหามาอยู่ได้หนีเมือแล้ว แน่นอน
เออ โอ้ ปลาบ่อนฟังผุ้นคือคักแท้ ปลาค่อใหญ่มีบ่ ใช่
มีแหละ แต่มันต้องเป็นเบ็ดคนละอัน
เบ็ดฝรั่งเนาะ
เหยื่อ
เหยื่อเป็นเหยื่อนะ เหยื่อกบอะเนาะ มื้อหน้ามาตีปลาค่อใหญ่กันนะวะ
จะไปตีนะแต่บางแน่อันไหมฮะ
บ่ เหยื่อมันบ่นั่นเด้ เหยื่อมันบ่ มันเป็นเหยื่อปลอมเนาะ เหยื่อยางมันบ่ติดเด้ บ่ใช่บ่ตีเข้าปลา
รอกินแต่เหยื่อ
อันนี้มันไม่เหนียวอ่ะ
อ่ะพระเวทฝากนี่ครับฝากนี่ฝากซ่องนี่ฝากกดยังก่อน ฝากกดไลค์
กดไลค์
กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กด Subscribe
กด Subscribe นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เป็นคลิป ผมจะปิดท้ายด้วยการ ซีดเบ็ดมันสิถือบ่นะเบิ่งได้อเบิ่งได้อ จำละ นี่ เอาท้าจะวิทย์ใจเย็นๆครับ
ใส่ทีเดียวหมดแล้ว
เราจะปิดท้ายด้วยการซีดปลาได้จักตัวบ่นะ <laughs> ปลามันก็ใหญ่แหละหลายแหละ อับเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ มันสิได้